นะไปแบบเร็วๆกันนะ ภูผาฟ้าน้ำเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ไปเยี่ยมแปลง นะเดินทางไปทางแปลง ผาสุกนะพี่น้องก็เอา มังกรหยกมานะเอาหัวมังกรหยกมานะมาให้ชิม สดๆเลยนะเอามาชิมสดๆมังกรหยกนี่เป็นมันชนิดหนึ่งนะมีหัวโอ้น่าปลูกกินแล้วมันดีกินสดๆก็ดีเหมือนมันแก้วเลยเหมือนมันแก้ว กินไปแล้วเหมือนมันแก้วเลยนะ กินแล้วรสชาติดีมันดีเสร็จแล้วนะอาจารย์มาทานข้าวตอนเที่ยงเขาต้มมาให้อาจารย์ด้วยนะโอ้ยทานแล้วเหมือนมันทั่วๆไปเลยนะมันแต่ว่าแบบมันไม่ฝืดคอ กินดีมากเลยนะรสชาติดีมากเลยนะว่าจะเล่าให้ฟังเมื่อวานว่าโอ้รสชาติดีเขาต้มมาสองซีกต้มมาเอามาให้โอ้กินดีไม่เชื่อ ไม่เคยกินหัวมันกองมังกรหยกเลยนะ ไม่เคยกินหัวมันนี่เลยนะไม่เคยกินเลย นะกินแต่เอาแต่ใบเข้ามาลวกมาผัดกินมาผัดกินนี่กินดีใบเอามาลวกมาผัดกินกินดีมากเลยแต่หัวมันไม่เคยกินเลยกินสดก็กินดีกินสุกยิ่งกินดีนะลองเอามาต้มกินดูนะโอ้กินดีมากเลย มันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ฝืดคอนะกินแล้วไม่ฝืดคอ มันไม่รู้จะบอกรสชาติยังไงนะกินเอาเองก็แล้วกันนะบอกกันไม่ถูกละ <laughs> รสดีรสดีรสดีจริงๆโอ้ไม่น่าเชื่อเลยมันมังกรหยกกินดีมากเลยนี่เอามาทำกับข้าวก็จะดีนะ เอามาต้มกินเฉยๆก็ดี ทำกับข้าวก็ดี มังกรหยกนี่โอ้โห นะไม่น่าเชื่อกินดีขนาดนี้นะแล้วปลูกไว้เยอะๆคล้ายๆบัวหิมะแต่ว่าบัวหิมะมันจะเย็นๆหวานๆกว่าอันนี้จะหวานๆมันๆ จะหวานๆมันๆแต่บัวหิมะจะเย็นๆหวานๆเย็นๆ ต่างกันอยู่นิดนึง ไม่หวานเท่าบัวหิมะไม่ คล้ายๆคล้ายๆบัวหิมะแต่ไม่หวานเท่าบัวหิมะ นะจะออกไปเชิงหวานมันบัวหิมะนี่ จะหวานเย็น บัวหิมะนี่หวานเย็นอันนี้หวานมัน เหมือนมันเทศจะออกไปทางเหมือนมันเทศใช่ ออกเหมือนมันเทศเลยกินดีนะมังกรหยกเนี่ยโอ้ยปลูกไว้เยอะๆเลยขึ้นง่าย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 ปลูกปลูกปลูกเข้าไป นะเอาเลยปลูกก็เยอะเลยกินดีกินดีโอ้โหหัวก็กินดีใบก็กินดียิ่งอยู่ที่นี่กินแล้วจะอุ่นๆมังกรหยกเขาจะไม่เย็นเกินไปเขาจะมีพลังอุ่นอยู่ในตัวด้วย นะกินมังกรหยกเนี่ยจะทำให้อยู่ที่นี่ได้อย่างดีเลยอยู่ที่นี่อย่างสบายเลยกินแล้วหวานๆนะคือถ้าไปกินมังกรหยกนี่เขาจะออกฤทธิ์แต่เขาจะออกไปเชิงเขาไม่เย็นเกินอ่ะเขามีเย็นที่มีร้อนปนไปด้วยนะเขาจะอุ่นๆ เป็นพืชแน่นๆกินง่ายกว่าผักบุ้งถ้าที่นี่นะกินง่ายกว่าผักบุ้งเพราะมันจะอุ่นๆเพราะฉะนั้นกินมังกรหยกที่นี่จะหวานๆเป็นเอามาลวกกินดูสิอาจารย์กินเขาลวกมาจะกินหมดทุกทีแหละนะมันหวานๆเพราะว่าอะไรเพราะมันสมดุลกับที่นี่แต่ถ้าไปกินในที่ร้อนๆนะที่ร้อนมากๆมากๆนี่มันจะขิวๆจักหน่อย โอ้ฟังบอกเข้าใจนะ มันจะเหมือนกับ มันเขียวๆเป็นไดเนาะ ฮะ มันจะเหมือนเหม็นเขียวอ่ะมันจะเหมือนฉุนๆเหมือนเหม็นเขียวบ้างถ้าที่ที่ร้อนๆนะจังหวะที่อากาศร้อนๆเนี่ย กินแล้วมันจะรู้สึกเหม็นเขียวบ้าง มันจะรู้สึกเหม็นเขียวแต่ถ้าจังหวัดที่อากาศเย็นๆนะกินแล้วจะหวานๆ สังเกตได้กินแล้วจะหวานๆเพราะมันสมดุลพอสมดุลมันจะหวานพืชจะหวาน ที่ภูผาเนี่ยโอ้ยเอากินมังกรหยกที่ภูผานี่จะหวานๆ เป็นอย่างนั้นหวาน นะนี่บอกกันหนึ่งที่โอ้โหอาจารย์รู้เลยว่าอันนี้กินดีกินแล้วจะแข็งแรงอายุยืน มังกรหยกเนี่ยกินแล้วจะแข็งแรงอายุยืนถ้าที่ภูผานะตอนหน้าหนาวๆนี่อย่าไปหาผักบุ้ง อะไรนะมากินชนะผักบุ้งอะไรนะ ผักบุ้งอะไรก็ช่างนะยกเว้นผักบุ้งแดงกินได้ นะหนาวๆกินผักบุ้งแดงดีที่ภูผานี่เอาผักบุ้งแดงมาทำกินได้แต่ผักบุ้งขาวนี่อย่ามากินชนะตอนหนาวๆเนี่ยเอาไปกินตอนร้อนๆนะ ผักบุ้งเขียวผักบุ้งขาวนะ ไปกินตอนร้อนๆแต่ถ้าอยู่ ในที่ร้อนๆนะกินผักบุ้งเนี่ยโอ้ยนั่นหวานเชียวนะหวานหอมเชียวละนะกินแล้วกรอบหวานหอมกินดีนะตรงอากาศร้อนๆอากาศหนาวๆนี่อย่าว่าแต่เอามากินเลยนะนี่เกิดก็ยังไม่เกิดเลยนะปลูกแค่ไหนก็แค่นั้นนะคือมัน เซนเดียวก็เซนเดียวอย่างนั้นนะ2 เซนก็2 เซนอย่างนั้นนะ3 เซนก็3 เซนอย่างนั้นอากาศหนาวๆนี่ปลูกผักบุ้งไม่ขึ้นที่นี่ปลูกไม่ขึ้นตอนอากาศหนาวแต่พอตอนอากาศร้อนเป็นไงโอ้ยการเท่านิ้วโป้งเนี่ยนิ้วโป้งมือนิ้วโป้งเท้าเนี่ยปลูกที่นี่นะเขาจะเกิดให้กินอย่างเงี้ย นะเพราะเขามีฤทธิ์เย็นไงเย็นมากๆเขาก็โอ้โหเย็นบวกเย็นเขาก็ไม่เอาแล้วมันเย็นเกินแล้วมันหยุดแล้ว แต่ถ้าอากาศร้อนเขาโตงามเชียวก็เอามากินได้ นะนี่ต้องรู้จักว่าหน้าไหนเราจะกินอะไรนะฤดูไหนจะกินอะไรอาจารย์ต้องบอกว่ากินพืชที่เกิดได้กินพืชที่เกิดได้กินพืชที่เกิดได้ ฤดูไหนพืชเกิดพืชอะไรเกิดได้กินนั้นแหละ อะไรปลูกยากอย่าไปกินเสียเวลาแล้วก็ไม่แข็งแรง อะไรเกิดง่ายเนี่ยกินเข้าไปเลยนั่นแหละจะแข็งแรง ในฤดูนั้น <laughs> กินไปเถอะ ผักกาดนานี่เกิดได้ตลอดแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะ บางคราวจริงๆมันถ้ามากินมากๆธาตุมันก็เกินเนาะจริงๆอาจารย์ว่าพวกเราก็ไม่ใช่คนจะไปเบื่อมันเท่าไหร่หรอกแต่ถ้ากินไปมากๆธาตุมันเกินถ้ามันเกินก็รู้สึกไม่ค่อยไหวแล้วมันไม่รับแล้วร่างกายไม่รับแต่ถ้าบางทีนะไม่ค่อยได้กินพอมากินทีนึงเนี่ยโอ้รสชาติดีเหมือนกันนะรู้สึกโอ้นานๆมากินรสชาติดีแต่ถ้ากินบ่อยๆบ่อยๆธาตุมันเกินทุกอย่างนั่นแหละ ถ้าเรากินมากเกินไปจนธาตุมันเกินมันจะร่างกายมันจะรู้สึกมันพอนะมันจะรู้สึกเหมือนเบื่อเบื่อเหมือนร่างกายไม่รับแท้ที่จริงแล้ว บางทีเราก็ไม่ได้มีกิเลสชิงชังนะแต่ว่าร่างกายเขาไม่รับเพราะมันมากไปเขาจะบอกเรา มันรู้สึกไม่ค่อยมีโอชะเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยรสชาติจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าอะไรที่มันเกินแต่ถ้ามันขาดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหธาตุมันจะขึ้นมาเลยนะ เนี่ยให้สังเกตอันเนี้ยถ้าเราอยากแข็งแรงอายุยืนนะเราอย่าไปท่องแต่ว่าพืชพื้นบ้านแล้วกินดีนะหรือว่าพืชอะไรกินดีนะเราก็ดูว่า เนี่ยพืชอะไรเกิดได้นั่นหนึ่งเกิดได้ง่ายในฤดูนั้นสองเรากินแล้วมันรู้สึก สดชื่นไหม นะมันจะรู้สึกเลยอันนี้สดชื่นดี นะมันหวานหวานหรือมันมีพลังนะกินไปแล้วมันหวานหวานมันมีพลัง มันจะรู้นะกินเข้าไปแล้วโอ้มันรสชาติดีเรารู้ มันจะมีพลัง มีชีวิตชีวาเลือกเอาที่มีชีวิตชีวากินนั้นแล้วกินเท่าที่พอดีพอมีชีวิตชีวากินไปหลายวันเข้ามันชักจะไม่ค่อยมีชีวิตชีวามันแปลว่าอะไรนะแปลว่าธาตุมันเกินถ้าเราไม่ได้ชิงชังนะเราชอบด้วยเรารู้สึกมีคุณค่ามีประโยชน์ด้วยแต่รู้สึกโอ้มันไม่ค่อยมีชีวิตชีวาแปลว่าอะไรนะแปลว่าร่างกายมันเกินแล้วธาตุนั้นมันไม่รับแล้วเราก็เปลี่ยน เนี่ยวิธีจะกินอาหารให้แข็งแรงอายุยืนเนี่ยอะไรที่กินแล้วยังมีชีวิตชีวาอยู่กินต่อไปกินต่อไป เรากินเอาประโยชน์นะเราไม่ได้ไปชอบรสเขา นะไม่ได้ไปชอบ นะเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรไม่ได้ไปชอบตรงนั้นแต่เราชอบเอาชีวิตชีวานี่แหละกินเอาชีวิตชีวา ถ้ายังมีชีวิตชีวาอยู่กินไปเลยกินไปเลยกินไปเลยแล้วไปถึงตอนนึงมันจะชักจะไม่ค่อยมีชีวิตชีวาถ้ากินเข้าไปมันก็จะไม่มีชีวิตเอา ชีวิตชีวามันก็จะหมดไปเรื่อยนะ
โหลค่ะอาจารย์
ชีวิตชีวามันจะหมดไปเรื่อย
ค่ะขอเรียนถามอาจารย์
นะเปลี่ยน
ค่ะ ถึงตรงนี้ว่า เราเวลาที่เรากินอะไรก็ตามเราจะดูร่างกายเราเป็นหลักปฏิกิริยาจากร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ภาษาของร่างกายทีนี้
ใช่ถ้าเรากินเอาประโยชน์นะเราบอกเราไม่สนรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดเราไม่สนเราสนใจประโยชน์สนใจประโยชน์
ค่ะ แต่ถ้าเวทนาที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยคือเราต้องล้างใช่ไหมคะ
ใช่
คือ มันจะมี ชอบชังขึ้นมา
ชอบชังในรสนั้นรสนี้
อันนี้คือต้องล้าง ของกายนี่คือเราต้องให้เป็นหลัก ให้เป็นหลักสังเกตเป็นหลัก
ใช่
เชื่อร่างกายเรา
เชื่อร่างกายมันจะมีแรงมันจะสบาย
แต่ที่ใจเนี่ยต้องล้าง ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ล้างชอบชัง ขอบคุณค่ะ
ใช่ล้างชอบชังล้างสุขปลอมทุกข์จริงอย่าไปหลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆไม่ต้องไปหลงเลย เรารู้เลยว่าเราไม่แคร์เรื่องนั้นโอ้ยสบายแบบไหนก็ได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแบบไหนก็ได้เราไม่สน
บางทีเราจะสับสนค่ะอาจารย์ บางทีเราไปเชื่อความชอบความชังของเราอันนี้เป็นอัตโนมัติเลย
ใช่เป็นตัวหลอกตัวชอบชังเนี่ยบางทีเป็นไข้แทบตายยังกินทุเรียนอร่อยเลยจะบอกให้
ค่ะ
ชอบอ่ะชอบชอบชอบรู้จักไหม กินไข้แทบตายกินทุเรียนอร่อยเฉยเลยนะโอ้ยสดชื่นเลยนะเสร็จแล้วเป็นไง ผมหมด <laughs> หมดฤทธิ์อร่อยนั่นนะแทบตายเลยทีนี้ไข้ขึ้นหนักกว่าเดิมอีกอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย ไปกินอาหารรสจืดเป็นไข้แทบตายเลยไปกินอาหารรสจืดกินไม่ลงปะโถเอ้ยยาแท้ๆเลย ยาแท้ๆเลยแต่เราชังรสจืด แต่ถ้าเราไม่ชังนะรสอะไรเราก็ได้ทั้งนั้นนะเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดขอให้เป็นประโยชน์ขอให้เป็นประโยชน์ขอให้เป็นประโยชน์เท่านั้นนะขอให้มันสดชื่นขอให้เป็นประโยชน์ เราจะรู้เลยนะกินแล้วมีแรงกินแล้วสบายกินแล้วสดชื่นกินแล้วมีชีวิตชีวาเราจะรู้ มันคนละอย่างกับติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสคนละอย่างแยกอันนี้ให้ออก แยกอันนี้ให้ออก ถ้าแยกออกปุ๊บเรากินเอาประโยชน์กินเอาประโยชน์ประโยชน์คือลักษณะมันมีชีวิตชีวานะกินแล้วสบายสบายดีมีแรงดีสบายดีมีชีวิตชีวาเอาอันนั้นนะ นั่นแหละกินเอาตัวนั้นนะ ถ้าตัวไหนที่กินแล้วมีชีวิตชีวาไปเรื่อยๆกินไปหลายวันเข้าหลายวันเข้าแล้วเริ่มไม่มีชีวิตชีวาทั้งๆที่เราต้องการกินเอาประโยชน์นะแปลว่าธาตุนั้นเกิน ธาตุนั้นเกินแล้วให้ปรับหาตัวใหม่พอเราปรับหาตัวใหม่มันจะไปถูกกับตัวที่ธาตุขาด มันก็จะมีชีวิตชีวาเลยธาตุเกินมันก็จะถูกเอาไปใช้จนหมดจนหมดธาตุขาดมันก็จะรับเข้ามาได้ นะรับธาตุที่ขาดเข้ามาก็มีชีวิตชีวาส่วนธาตุที่เกินเอาไปใช้หมดเป็นไงเราก็มากินอีกทีไอ้ตัวที่มันเกินนะมันไอ้ตัวที่มันเคยเกินนะตอนนี้มันขาดแล้วกลับมากินอีกทีมันจะมีชีวิตชีวา เขาถึงบอกว่าเวลากินอาหารเนี่ยพยายามกินหมุนเวียนนะกินหมุนเวียนแต่เขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่ากินหมุนเวียนทำไงนะ เขายังไม่ได้บอกรายละเอียดว่า ถ้ากินผักหมุนเวียนกินพืชหมุนเวียนหลากหลายชนิดมันจะดีแต่เขาไม่มีเทคนิคเขาไม่ใช่ไม่มีเทคนิคเขาไม่รู้ตัวชี้วัดว่า แล้วตอนไหนจะเวียนตอนไหนจะไม่เวียนบางทีนะคนไม่ฉลาดอาจจะไปกินหมุนเวียนนะบางทีไปกินอะไรที่ถูกกันแล้วนะมันสดชื่นแล้วนะแล้วควรกินต่อนะแต่ไปท่องทฤษฎีว่าควรกินหมุนเวียนว่าแล้วตัวเองยังสดชื่นเรื่องนั้นอยู่แต่กลัวว่ามันจะขาดธาตุกลัวมันจะไม่ครบ เลยไปหยุดกินซะไอ้ที่ถูกกันนะไปกินหมุนเวียนเวียนไปไอ้ที่มันถูกกันที่นี่ นะเวียนไปมั่วไปหมดเลยมันไม่ใช่มั่ว หมุนเวียนไม่ใช่มั่ว ก็มีสองแบบแบบมั่วก็มีก็เลยไปหมุนเวียนหมุนเวียนเลยหมุนเวียนออกจากไอ้ที่ถูกกันคุณออกไปทำไม ไอ้ที่ถูกกันอยู่แล้วอย่าอ๋อก็อยู่ในนั้นไปก่อน แล้วเวียนไปบางทีไปเวียนไอ้ที่ไม่ถูกกันแต่ด้วยท่องทฤษฎีว่ามันจะได้ธาตุที่หลากหลาย แล้วไปเจอไอ้ที่มันไม่ถูกกันมันไม่สบายก็ยังฝืนกินไปอยู่งั้น ไม่เข้าท่าเลยนะนี่คือคนที่ไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน ไม่ได้อ่านเวทนาทางกายกับทางใจที่ถูกต้อง นะถ้าอะไรมันถูกกันอยู่คุณกินอันนั้นแหละเป็นหลักไปเลยไอ้ตัวไหนที่กินแล้วไม่ค่อยถูกกันคุณตัดรอบไปก่อนวันนั้น เรากินไอ้ที่ถูกกันเป็นหลัก เสร็จแล้วจนกว่ามันจะเริ่มไม่ถูกกัน มันธาตุมันเกินแล้วมันไม่สดชื่นแล้ว ต้องใช้ปัญญาเวียนไปหาตัวที่ถูกกัน ตัวไหนที่มันสดชื่นก็เวียนไปหาตัวนั้นแหละ นี่คนฉลาดก็จะแข็งแรงอายุยืน นะอาจารย์บอกเทคนิคไปวันนี้ได้รายละเอียดเพิ่มนะ แหมพูดเรื่องมังกรหยกอย่างเดียวไปถึงไหนเลยนะเนี่ย <laughs> นะอาจารย์ก็ไปถึงพ้นทุกข์เลยนะไปถึงสมดุลเลย <laughs> มังกรหยกกินดีกินดีนะก็เล่าให้ฟังเนี่ยมังกรหยกแปลงผาสุกมีมะเขือด้วยมะเขือเปราะด้วย นะอันนี้ไปดูแปลงโตไวเดี๋ยวนี้ไปถึงโตไวผันน้ำเข้าไปโตไวข้างล่างนู้นนะจะทำอะไรยังไงก็ไปวางแผนกันเมื่อวาน นะ <coughs> ไปเยี่ยมสตรอเบอรี่โตไวนะ เนี่ยกำลังสีขาวเดี๋ยวก็จะเขียวขึ้นมานะแต่เขาว่าตอนนี้ไม่รู้อะไรมากินเขาว่างั้นนะไปห่อเอาก็แล้วกันนะ ดีเหมือนกันนะชุ่มชื้นดีเหมือนกันแปลงสตรอเบอรี่ก็ชุ่มชื้นดีใช้ได้ อันนี้ก็ผักจากเบิกบานนะ <laughs> ผักจากเบิกบานนะ เอาไป นะ ฝากนายกอบตนะพอดีไปประสานงานกันไปฝากนายกอบตนะมีผักไปขายด้วยนะ <laughs> นะผักไร้สารพิษนะจากเบิกบานเรา นะ ก็นะเนี่ยมีผักไปขายเนี่ยถุงละ5 บาท5 บาทนั่นเดี๋ยวโอ้ยในเมืองเนี่ยนะ รับรองเลยนะโอ้ยในเมืองเนี่ยนะตาลุกวาวเลยนะผักไร้สารพิษนะถุงละ5 บาทนั่นดิ <laughs> คือเราขายแบบแบ่งปันนะที่นี่ แต่พี่น้องยังไม่ต้องสั่งซื้อนะมันยังไม่ได้มีมากหรอกนะ ขายพอเป็นพิธีไปงั้นแหละนะพอให้ได้ว่าได้ปลูกผักขายได้นะมันยังไม่ได้เยอะหรอกนะพี่น้องทางบ้านอย่าเพิ่งสั่งเชียวนะ เอาไว้อนาคตนะอนาคตนะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะอาจารย์ว่าไม่น่าจะเกิน3 เดือนนะ3 เดือนที่ผ่านมาเราตั้งหลักได้แล้วรู้ทางหนีทีไล่แล้ว เตรียมโครงสร้างอะไรดีพอสมควรแล้ว อาจารย์ว่า3 เดือนต่อไปนี้เนี่ยคงจะได้ขายมากขึ้นแล้วนะเมื่อวานขายได้4 ถุงนะ5 บาทได้20 บาทนะ ขายได้20 บาท <laughs> 4 ถุงนี่20 บาท <laughs> สนุกสนุกไปงั้นนะคือเราขายแบบแบ่งปันนะขายแบบเกื้อกูลแบบสนุกสนุกนะ ไม่ได้มุ่งจะได้ขายให้มากอะไรหรอกนะพอได้ว่าขาย นะพอได้ว่าเวลาเขามาถามขายได้เปล่าขายได้ขายได้ 20 บาท <laughs> 4 ถุง เอาไว้เดี๋ยวไปวางหน้าร้านนะนี่บรอกโคลีก็งามเหมือนกันนะเบิกบาน อันนี้ผักกาด ขาวปลีนะนะ ก็ดีนะเอาแต่ละที่นะ ก็ทำให้เจริญงอกงามเดี๋ยวนี้เราเริ่มรู้วิธีแล้วนะเริ่มรู้วิธีมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะได้กินมากขึ้นมากขึ้น ทำไปก็แลกเปลี่ยนกันไปว่าทำยังไงมันถึงจะงามทำยังไงถึงจะงามนะแลกเปลี่ยนกันไปก็รู้วิธีมากขึ้น มันก็ดีมากขึ้น นี่แปลงพ้นทุกข์นะเราก็ปลูกผักที่จะเป็นหลักผักงามๆเราก็ปลูกผักขี้เหร่ขี้เหร่เราก็ปลูกแบบ ไม่หวังนะแต่ลองดูว่าเขาจะขึ้นไม่ขึ้นก็ว่าไปผักมันเอาลงแปลงไม่ทันแล้วมันช็อตนะไอ้ตัวที่บางอันต้นเล็กๆแต่เราก็ปลูกต้นใหญ่ที่เราเพาะได้ที่ลงไปแซมเป็นหลักไปด้วยต้นเล็กๆก็วัดดวงกันดูนะได้ก็เอาไปกินไม่ได้ก็แล้วไป นะแต่ก็ <coughs> มีผักที่งามๆที่เราปลูกได้ที่เยอะอยู่เหมือนกันนะที่พ้นทุกข์ นะที่เราปลูกได้ที่แล้วนะในกระถางแล้วเราเอาลงไปปลูกช่วยกันนะคนละไม้คนละมือก็ดีนะที่พ้นทุกข์ก็ นะปลูก ผักกันโอ้ยสนุกตอนนี้กำลัง คือตอนนี้พื้นที่เริ่มลงตัวแล้วนะน้ำก็จัดสรรลงตัวแล้วพื้นที่ก็เริ่มจัดสรรลงตัวแล้วที่เหลือตอนนี้มันจะปลูกเท่านั้นนะมีแต่เพาะ พอต้นกล้าแล้วก็ปลูกพอต้นกล้าแล้วก็ปลูกเท่านั้นแหละนะของเราตอนนี้ นะความรู้อะไรก็เริ่มลงตัวไปเป็นลำดับลำดับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่แหละ ต่อไปจะอุดมสมบูรณ์กันนี้นะอุดมสมบูรณ์ขึ้นไปอีกนะมีพึ่งตนมีแบ่งปันมากขึ้นไปอีกนะมันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะนี่ไป พบสะเดาดินนะสะเดาดินที่นี่ด้วยนะมีพี่น้องที่รู้จักก็ รู้จักวิธีกินวิธีใช้นะดีนะเป็นผักอีกอย่างหนึ่งบอกที่นี่มีเยอะอีกโอ้ไปตักแหนแดงนะตอนเช้าเนี่ยที่ผาสาม โอ้แหนแดงเต็มสระเลยนะที่นี่โชคดียังไงนะแหนแดงเต็มไปหมดเลยดีมากเลย นะ นั่นแหละมันเป็นกุศล <laughs> กำลังขยาย เอาขยายไปหลายๆผาเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งปุ๋ยเราจริงๆเลยนะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เต็มพึบเก็บไปอาทิตย์ 2 อาทิตย์เต็มพึบเลยดีมากเลยเนี่ยเรามีแพนะเรามีแพว่ายลงไป นะมีแพไม่ได้ว่ายนะนั่งแพนะ <laughs> นั่งแพผูกเชือกตรงนั้นตรงนี้แล้วก็นั่งแพไปตักเอาตักเอาโอ้ยทำปุ๋ยจะเป็นง่าย นะทำปุ๋ยง่ายจังเลยนะ <laughs> ไม่ได้ยากเลยแต่ก่อนนะต้องไปเอาอินทรีย์วัตถุพืชนั้นพืชนี้มาสับสับสับปั่นปั่นปั่นหมักอันนี้ไม่ต้องสับเลยแหนเขาละเอียดอยู่ในตัวมันเล็กๆเล็กๆนะเนี่ยแดงมีไนโตรเจนเยอะด้วยนะมีธาตุอาหารเยอะ เราเอามาใช้เลยไม่ต้องสับเลยเอามาใช้อย่างเดียวเลยโอ้จันชอบใจจริงๆเลยนะนี่โรงงานปุ๋ยเราเลยนะเนี่ยโรงงานปุ๋ยเลยนะเนี่ย โปรตีนสูงด้วยไนโตรเจนนะโปรตีน พืชงามดีจังเลยนะ เนี่ยมีวิชาการว่าดีด้วยนะแหนแดงที่นี่นี่โอ้โหฟ้าช่วยจริงๆเลย น่ามีแหนแดงมา ไม่งั้นก็โอ้ตาเหลือกไปขนอินทรีย์วัตถุมาสับมาปั่น <laughs> นะแต่นี่ไม่ต้องหรอก กล้วยหมดป่าแล้วที่นี่นะกล้วย <laughs> ป่าว่าขึ้นเก่งๆนี่เจอพวทเข้าอยู่หมัดเลยนะงอกไม่ทันเลยนะงอกไม่ทันเลยอาจารย์ว่าจะหาพืชไหนงอกเร็วๆงอกเร็วๆโอ้ เดี๋ยวดีๆแหแดงก็เหาะมานะมีพี่น้องเอามาปล่อย นะรู้สึกอางานทำมั้งเอามาปล่อยท่านแรกหรือไงนะแล้วขยายไปทั่วเลยทีนี้ปุ๊บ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 เลยอ้าวดีนะเลยดีไปเลยกระจายไปทั่วเลยทีนี้เนี่ยเราเอาไปใส่เยอะๆนะเด้อสระตรงนั้นตรงนี้นะ จะได้เก็บได้หลายสระ นี่เยอะจริงๆเลยนะ เนี่ยแดงภูผานี่ดีจังนะ นี่แปรรูปอาหารนะที่นี่ก็ชัยยาตากแห้งนะ แปรรูปอาหาร เก็บเมล็ดผักกาดนกนะมีพี่น้องเอาผักกาดนกโอ้เก็บได้แล้วเนาะโอ้ผักกาดนกนี่แหละอาจารย์อยากจะขยายให้เยอะให้มากเลยแหละนะดีดีดีเดี๋ยวไปเพาะขยายเลยนะประกาศไปช่วยเก็บผักกาดนกดีมากนะดีนะเดี๋ยวเราแช่น้ำเลยนะเพาะเลย <laughs> เดี๋ยวแช่น้ำแล้วก็เพาะใส่กระถางเลยเอาสักช้อนชาหนึ่งก่อนก็ได้ <laughs> ถ้าช้อนชาหนึ่งมันเยอะไปก็ครึ่งช้อนชาก็ได้นะ <laughs> ไม่งั้นมันเพาะไม่ทัน <laughs> ฮะ เม็ดมันเล็กมากกันนะครึ่งช้อนชาก่อนนะครึ่งช้อนชาพอสัก6กระถางกระถาง6นิ้วอ่ะนะกระถาง6นิ้วสัก6กระถาง นะเอาไปเพาะเลยครึ่งช้อนชาก็พอ นะเอาไปดำเนินการนะอากิมกับอานึกนะไปประสานประการเด้อนะ เพาะ ผักกาดนกผักกาดนก ผักกาดนกนี่รสชาติเหมือนกับกวางตุ้ง เหมือนกับ ผักกาดขาวปลี เหมือนกันเลยแต่มันยังมีน้อยชนิดอยู่มันยังไม่ใช่น้อยชนิดมันยังมีพันธุ์น้อยอยู่แต่มันเกิดขึ้นเยอะอยู่ตอนนี้เกิดขึ้นเยอะอาจารย์ไปเห็นผักกาดนกต้นเบิ่มทุ่มเลยนะบ่าวเขาไปเจอที่นั่นนะที่วิริยะนะ ไปเจอที่วิริยะเบิ่มทุ่มเลยนะใหญ่เลยนะผักกาดนกเป็นพุ่มเลยที่วิริยะนี่สักประมาณ 4-5 กอได้ เยอะเลยอาจารย์บอกเอาไว้นั่นนะเอาไว้นั่นนะให้เขาแก่ๆแล้วเราเอามาใช้ทีแรกว่าเอ๊ะจะขุดใส่กระถางดีไหมแต่ก็ เอาไว้ที่เขางามนั่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันพลิกล็อกมาแล้วมันยุ่ง นะ เอาพันเขาก่อนดีกว่า <laughs> เอาพันเขาก่อนอย่าไปไถก่อนก็แล้วกัน <laughs> นะเดี๋ยวเอาพันเขาเนี่ยประกันไปถาม บ่าวก็แล้วกันนะ บ่าวสุขแสงพุทธนะไปถามสุขแสงพุทธกันแล้วกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แก่ๆแล้วไปเอามาเลยนะกินดีมากเลยอาจารย์กะจะขยายผักนี่แหละเป็นผักสำคัญอันหนึ่งที่เราจะกินทั้งปีเลยนะจะกินทั้งปีทั้งชาติเลยนะเนี่ย นะรวมทั้งชาติต่อๆไปและชาติอื่นๆสืบไป <laughs> นะกินดีเหมาะสำหรับที่นี่มันจะอุ่นมันมีทั้งเย็นทั้งอุ่นตอนนี้ผักนี่เขาจะดี นะ <coughs> ประกาศนก นี่โอ้ยได้เยอะนะเนี่ยถือว่าได้เยอะนะเนี่ยประกาศไปเก็บมาถือว่าได้เยอะมากเลยนี่เห็นเนี่ยได้เยอะแล้ว เดี๋ยวกระจายแล้วก็พอเราได้พันธุ์เยอะก็แบ่งปันพี่น้องเรานะตามศูนย์ต่างๆส่งต่างประเทศเลยทีนี้นะ ส่งออก ประกาศนาเยอะอยู่แล้วประกาศนกนี่กินง่ายกว่าประกาศนา <laughs> ประกาศนกกินง่ายกว่า อ๋อในปลากิ่งปลาก้านนะช่วยกัน ดีดี โอ้ได้เก็บผักที่แปลงพ้นทุกข์นะ ดี นะเอามาเสริมหนุนกัน เข้าครัวผักไร้สารพิษนะพวกเรา อันนี้ทีมทำฝายอันนี้ทีมทำฝายส่งท่อน้ำนะที่พ้นทุกข์นะก็ไปช่วยกัน เมื่อคืนก็ไปช่วยกันแล้วก็ เบี่ยงสายน้ำนะไปในที่ที่เหมาะควร กำลังวางท่อ นะเพื่อที่จะให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกอ่ะวางท่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก แล้วก็จะได้ข้ามไปทำงานได้สะดวกไปแปลงมีศีลได้สะดวก นะ อันนี้แบ่งปันที่อบต.ป่าแป๊ะนะ แบ่งปันผักนะจากภูผานะจากเบิกบานจากภูผา นะ ให้นายไปมอบให้นายกอบต.นะ ที่ป่าแป๊ะนะ ก็เป็นน้ำใจที่เรามีให้แก่กันและกันนะมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะ ทั้งราชการทั้ง <coughs> ภาคประชาชนนะ มีอะไรดีๆแล้วก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้แหละนะ มีของดีอะไรก็ไปฝากกันนะ นี่ท่านก็อุดหนุนผักเรานะไม่ใช่อะไรหรอกท่านเนี่ยเราซื้อ20 บาท <laughs> เหมาคนเดียวเลยนะเราเลยขายผักได้เมื่อวานนะได้ตั้ง20 บาทนะ <laughs> ถือผักไปด้วยเลยได้ขายเลย ไปกลับ32 กิโลนะ <laughs> ไปกลับ32 กิโลค่ารถเท่าไหร่นะกิโลหนึ่งประมาณ 2-3 บาทนะค่ารถ กิโลหนึ่ง 2-3 บาท32 กิโลก็คิดเอาก็แล้วกันนะ ไปกลับ32 กิโลขายผัก20 บาท กำไรแล้วล่ะเรานะ กำไรละนะ กำไรอริยะเนี่ย กำไรบุญเนี่ยกำไรแบ่งปันกันไงสนุกเนี่ยพวกเรานะสนุกสนุกนะท่านก็คงรู้นะพวกเราไม่ได้ขายเอาว่าเป็นเอาตายอะไร ไม่ได้ไปขายเอาเป็นเอาตายเอากำไรอะไรนะมันเหมือนแบ่งปันนะพี่น้องกันแบ่งปันกันไปนะ ขายไปเชิงแบ่งปัน สนุกอาจารย์ว่าสนุก แบ่งปันน้ำใจให้กันนะมีน้ำใจให้กันมีของดีๆมาก็อาจแจกฟรีบ้างนะขายราคาถูกบ้างนะว่ากันไป นะเอามาดูข่าวคราวทั่วไปเอาล่าสุด